สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับผู้ใดอยากได้รถ ดาวถูกนะครับ สภาพดีราคาถูกนะผมพยายามหาตัวที่ดาวต่ำให้พร้อมนะครับผม นี่มาเบิ่งครับรถปี256รถปี2566นะครับรถปี2566นะครับผมใช้งานไปแค่580กว่าชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ชั่วโมงใช้งานบ่ทันหลายนะครับ500กว่าชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ มีตัวรถมีใบดานนามีพานหลังให้ตัวหนึ่งนะครับเลือกได้1,500 1,600 1,400นะครับเลือกได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 425,000 บาทครับ 425,000นะครับ 425,000 บาทนะครับผมดาวเริ่มต้นอยู่ 10,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 10,000 บาท เบิ่งชุดใบมีดยังงามๆอยู่นะครับ คมใบมีดยังเต็มๆอยู่นะครับส่วนลงสลักยังบ่หลวมนะครับเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยยางหน้ายางหลังเหลือหลายนะครับยางหน้ายางหลังเหลือหลายนะครับ รถโปรโมชั่นนี้ลดให้เต็มที่เลยเพื่อให้ดาวน้อยที่สุดนะครับ เบิ่งขั้นหน้าครับ นี่ขั้นหน้าเดิมๆลูกหมากเดิมๆนะครับรถสวยนะ รถสวยเลยนะครับ500กว่าชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับปี2566นะครับตัวนี้ดาวแค่หมื่นเดียวนะครับดาวแค่หมื่นเดียวงวดย่อย 2,000 ครับงวดย่อย 2,000 งวดปีนี้84,400 84,517 บาทครับ84,517 บาทนะครับสำหรับงวดปีเอาผู้ใดสนใจสอบถามได้เลยครับ 0610244343 นะครับ ตัวนี้เฟืองท้ายเดิมๆครับเฟืองท้ายเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับเดิมๆเลย ยางหลังสวยๆนะครับ จองแล้วนะครับ จองแล้วทางช่างสิเอาไปเฮ็ดให้ใหม่เด้อครับเด้อจองแล้วเดี๋ยวทางช่างเพิ่นจะเอาไป เฮ็ดให้ใหม่ตรวจเช็คปรับสภาพให้ใหม่สีนี้ให้พ่นใหม่ก็ได้ครับเอาสีเดิมก็ได้พ่นแต่ข้างล่างก็ได้ครับเพราะว่าข้างเทิงสีงามๆนะครับเนี่ย ข้างเทิงสีงามๆนะครับแต่ว่ามันก็มีลายครับมีลายแต่ว่า บ่ต้องห่วงครับเขาพ่นให้ใหม่เบิดคันทำให้ฟรีนะครับพ่นให้ใหม่ทั้งคันนะครับฟรีๆเลยนะครับผมบ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มนะครับดาวหมื่นเดียวจบเลยนะครับดาวหมื่นเดียวจบเลยนะครับ บ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มครับนี่รถบ่มีแกะบ่มีซ่อมครับเดิมๆเลย500ชั่วโมงครับผมปีกับปีใหม่ครับปี2566นะครับ สอบถามไปเลยนะครับนี่ลำดับ9483นี่ครับผมผู้ใดสนใจจองนะครับติดต่อมาเลย0610244343นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับเดี๋ยวผมมีอีกเดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีมาเสนออีก มีหลายนะครับรถมีหลายนะครับผมอยากได้ราคาใดสอบถามไปเลยแต่ว่าอันนี้ผมหาแบบราคาบ่สูงแล้วก็สภาพดีๆนะ ตัวนี้จะเป็นปี65ครับปี2565ครับ ปี2565ครับ1,800ชั่วโมงครับปี2565เบิ่งคมไม่มีครับเต็มๆ ข้านสวยๆเลยนะครับข้านสวยๆบ่มีสึกบ่หลวมนะครับผม นี่ยางนานี่เดี๋ยวเปลี่ยนสิได้เปลี่ยนนะเบิ่งส่งนะครับ ตัวนี้ ราคาเงินสดอยู่ นะผมจำไม่ได้ อ๋อ410,000นะครับ 410,000ดาวอยู่ ตัวนี้จะดาวอยู่ นี่ครับสภาพตัวนี้ดาว 15,000นะครับตัวนี้ดาว 15,000นะตัวนี้ดาว 15,000นะครับผม ดาว 15,000ครับงวดย่อย 2,000นะครับ งวดย่อย 2,000งวดปีจ่าย79,000นะครับงวดย่อย 2,000งวดปีจ่าย 79,000นะครับ เพื่อนให้สวยๆเดิมๆทุกขั้นนะครับทั้ง3เลย ยางหลังก็ใส่งานได้อีกโดนด้วยนะครับยางหลังใช้งานได้อีกโดน นะครับผมยางดันล็อบนะครับผมอาจจะมีห้อย อันนี้เนี่ยก็มันเป็นอันนี้ซื้อครับสีแต่ไอ้ตัวดอกยางนี่ซื้อนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ ตามจริงดอกยางนาก็เหลือหลายนะครับแต่ว่ามีตำหนิ ครับมีตำหนินะครับผมจะต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ปี2565ครับ1,800ชั่วโมงนะครับ1,800ชั่วโมง ปี2565ครับผม 410,000ดาว หมื่น ดาวอยู่ 10,000นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกคันหนึ่ง อ่ะนี่คันนี้ครับคันนี้ ปี2566ครับตัวนี้ปี2566 1,400ชั่วโมงครับ405,000 บาท นะครับ405,000ตัวนี้ดาว 5,000ให้ดาว 5,000พอ ฟรีดาวไปเลยไปฟรีดาวเลย ฟรีดาวไปเลยนะครับผม 405,000 บาทฟรีดาวไปเลยนะครับ ให้ฟรีดาวไปเลยนะครับผมรับรถ0 บาทได้เลยนะครับ อุปกรณ์มีเบดานามีพานหลังนะครับ ตัวนี้รถรุดจองนะครับรถรุดจองสอบมาแล้วเรียบร้อยครับให้สร้างเป็นสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เหลือแต่เฮ็ดสีนะครับเหลือแต่เฮ็ดสียางหน้ายางหลังสวยครับ ยางหน้ายางหลังสวยนะครับผม เหลือแต่เฮ็ดสีนะครับขั้น ตัว พวกนี้บ่ทันแกะนะครับพวกคาดพวกนี้บ่ทันแกะครับคาดเกียร์ยังไม่แกะครับเดิมๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังครับ นี่ข้างหลังเดิมๆสวยๆครับข้างหลังบ่ทันแกะนะครับ เพิ่นมีแกะซ่อมแต่ขั้นหน้านะครับ กับเปลี่ยนลูกหมากนะพวกนี้ก็เปลี่ยนอะไรปกตินะครับเปลี่ยนไทยของเหลวแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ งวดย่อย 2,000 ครับงวดปี 81,950 งวดปี 81,950 ครับงวดย่อย 2,000 ครับผู้ใดสนใจสอบถามไปเลยนะครับตัวนี้รถหลุดจองครับ รถหลุดจองนะครับผมให้ฟรีดาวให้ฟรีดาวเลยนะครับ ผู้ใดสนใจสอบถามไปเลย 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามมาจองกันได้เลยนะครับเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผมสนใจขั้นใดก็จังโทรเข้ามาสอบถามนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์ครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวโปรโมชั่นขั้นใดดีนะครับรุ่นใดดีเดี๋ยวเซลแมนอัปเดตให้นะครับสวัสดีครับ